เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิราชติกะปิระวัตถุสมิงมหาปณีมหาตาพิขุสังเทนะสัตทิงปัญจะม,มัตเตหิพิขูสเตเหหิสัเพเหิวะอระหันเตหิทาสาหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหุนติภะควันตังทัสสนายะพิขุสังคันจะ อ,อะทโคจตุนนางสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอตโสท,ท่าหูสิกอะยังโคพระควาสักเกสุวิหะรติกปิละวัตถุสมิงมหาวมหาวณีมหาตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัญจมตเตหิพิขูสเตหิสัพเพหิวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกัตทาตูหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปะตะสันนิปะตะตาโหนติพักควันตังทัศนายะพิขูสังคันจะยันนูนะมยัมปิเยนะภักวาเตตุปจัมกะเมียยะมะอุปปะสังกะมิตวาพักควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามามิอัตโขตาเทวตา สยถาปีนามานามะพรละวาปุริโสสัมมันสัมมิทชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลริตังวาพาหังสัมมิเชยะอาวะมีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาพคกวโตปุระโตปัตถุระหังสุอัทโขตาเทวตาภะภะวันตังอภิวาเทตาวา เอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตาโหเอากาเอากาเทวตาพรคควตโตสันติเกอิมังคาถักอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวากายาสมาคาตาอาคตตมหิอาคาตตมห,าาตามหิมังธรรมะสมยังทักคิตาเยวะอปาระชิตะสังคันติ อัทโขอ,อป,ปะราเทวตาภะควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัดตราตัดตระพิกขโวสะมาทัหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตะาวเนตานิคะเหตตะวาอินทริยานิรัขันติปันธิตาติ อาทโขอปาราเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังหูโอหัจะมณะีชาเตจรันติสุทธามิวิมาลาจักโขมตาสุนัสุทันตา สุสุสุนาคติอาทโขอาทโาขภาควาภิกขูอามันเตสิเยปุยเยนะพิกขวทัสสัสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคันจั เยปิเตพิกเวอหิสุงอตีตัดมัตทานังอัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตะปรมายะเยวะเทวตาสันนิปติตาหีเสอหิสุงเสยยถาปิไมหังเอตัดรหิเยปิเตพิกเวภวิสสัตติอันาคตะมัตทานังอัรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภัควันตานงเอตปรมายะวะเอตะประมาเยะวะเะะะวะทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยธาปิไมหังเอตะระรหิอจิขิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสามิ ภิกขเวเทวกายานางังนามานิเทศิสสามิภิกขเวเทว,ว,วกายานางังนามานิตังสุนาทะส,สาธุกังมานสิกะโรธะพาศิาาสสามิติเอวมัมพันเตติขูเตมภิกขูภิกขูภควโตปัจจัตโศสูงภคพวะภควาเอตัสโปจะ สิโลกามนุษย์กัสสามิยัตถิภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพภะรังปะหิตัตาสมาหิตาปุถูสีหวะสีหวะสันดีนาโลมหังสาภิสัมพุนูโอทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิภลาพียโยปัจจสะเต ยัตวาวณีกาปิละวัฏเวอตโตอามันตยิสัทธาสวาเกศสาสนีระเตเทวกา,ายาอภิกันตาเตวิชานะฐภิกขวเตจะอาตัปะมะกะรุงสุดตวาพุทธศาสนานังเตสัมปาตุระหุอัญยานังอมนุษยสาสนังทัศนังอเปเกสตัตต มัดทังขุงสหัสสังอัฐสัตตะเริงสัตตังเอเคสหัสสานังอามนุษสานมัตะสุงอัเปเกนตามัตะขุงทิสาสัพพาพุ้ตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะกิขิตะวานะจัคขุมาตะโตอามันตยิสัทถาสาวเกศสาสจเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถา,านาถาภิกขวโวโยโวหังกิตะยิตสามิคิราอนุปุพพโส หัสสาวะยักษ์ขาภุมมากปีละวัฏถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอาภิกามงพิกขูนางสมมิติงวะนางฉะสหัสสาหิวหิมวตายักขานาณตาวันนิ누อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอาภิกามงพิกขูนางสมมิติงวะนาง อิเจเตโสรสะสหัสสายขขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขูหนังสมิติงวะนังเวศามิตตาปัจจสตายัขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขูหนังสมิติงวะนังกุมพิโลราชคหขิโก เวปุลัสสะนิเวสนังพิยโยนังตัดสตะสหัสสังยักษานังปะยรุปะปาสติกุมพิโรราชาหิโกโศปาคาสมิติวนวานังปุริมันจะสีถังราชาทัตารัฐโถปรสาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายสัตส,สิโส ปุตตาปีตัสสะพระหะโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยส,สัสสัสโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวานังทักขีนันจะสิทิสังราชาวิรุตหูตับปะสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิ ตัดสะพระหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันมันโตยสัสสัสิโนโมทมาณาอภิกามงพิขูนางสม,มิติงวะนังปัจฉ <c oughs> ิมันจะที่สังราชาวิโรปโขปภาษาสิตานาคานางอาทิปติมาราชายัสสัสินยัสสัสิโสปุตตาปีตัดสัพระหะโวอินทนามา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขูนางสัม,มิติงวะนังอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตัดปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสัดสิโซ,โซโปุตตาติปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสัสิโนโมทมานาะ อภิกามงพิขูนังสม,มิติงวานังปูรามทิสังทัตะรัตโธท,ทักขินีนะวิรุราหาโระโอปัจฉิมีนะวิรูประโขกุเวโรอุตตรังทิสังจะตาโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสา ทัตทันะมานาอัดทังสูงวเนเกปิและวัฏฐเวเตสังมายาวินูทาสาอาคูวัจานิกาสถามายาคูเวนทุเวเวนทุเวเตนท,เวเวนทุวิทูจะวิทุโตสหจันทนโนก,กามเสโถจะกินนุคันตุนิคันตุนิคันทุนนทจะปะนานโท อาปะมันโยจะเวจะเวจะเ,วจะเทวสูโตจะมาตริจิตสาสีโนจะคันทัโพโคนโรราชาชโนสโภอาโคปัญจะสิขโขเจวะติมพะรูสุริยวัตฉะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุธิโมธมานาอภิกามงพิขูนังสม,มิตินวะนัง อถาคูณภาสานาคาเวสาราสหาตันจากากรรมพลัสตตระอาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนาทตารัฐถาจะอาคูนาคายะั์สิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิตินวนังเยนคาราเชสหภา,าสารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจักขู เวหาสยาเตวนามัชะปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสน,นามังอภยันตาทานาคราชานมาศีสุปันนโตขมีมะกาสิพุทธโธสันหาหิวาใิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันนาสระณะมะกังมสังสุพุทัง ชิตาวชิวรหัตถทนะสมุททางอสุราสิตาภาตาโรวาสวัสเสต,เตอิทิมันตโยตยสัสสิโนกาลกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสัตตสันจะภริกุตาน,านังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตะวาพะลิงเสีนังราหุพัทโมุปาขันมุงสมยกทานิพัทนันเตพีขูนางสมิติงวะนังอาปูจเทวาปัท,ทวีจเตโชวายุตทาขมุงวรุณาวารุณาเท,เทวาโสโมจ,สจ,จะยะสัจจะยะจะใสสา,ส,าสหาเมตตาครุณากายิกา อาคูเทยายาส,สัตสิงโนเทเสเตทะสธากายาสัพเพนานตาวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันเทวันนาวันโตยาส,สัตสิสโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงวานางเวณทูจะเทวา สหลีจะอะสมาจะทุเวยามะจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยมาคุมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตาวาอาคูมันทพลาหาวาหากาวาสูนังวะสะโวเศโทสักโอปาคะปุรินทโท ถ้าเสเตทาศัทธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมโทมานาอภิกโมงพิกขูนางสมิติงวนังอะทาภูสหภูเทวาชลามักคิริคิสิกขาลิวะอริทากาอริทาักาจะโรชาจะอุมมาปุปภะนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมา จะอาจุตาจะอดเนชากาสูเลย,ยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะวเนสิโนเทเสเตท,ทะสะทากายาสัพเพนตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสินโมทมานาอภิกามงพิกข,ขนูนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานาุาาสาานาุด ตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูอะระโยเทวาเยสโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัตสิโนเทเสเตท,ท,ทะทัสสะทากายาสัพเพมานัตมานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสัตสิโน โมทะมานาอภิกามงพิกขูนางสม,มิติงวะนางสุกาการะุมหาสุตาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสาสหะโอทาตะไคายะหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาระคัชชามิสกกาจะยัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนยทิสาอภิวัสสติ ทศเ,เตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันตตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขูนางสมิติงวะนังเขมิยาเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสัตสิโนลำพิตากาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานารัติโนอาคูอาอาคูปะระนิพิตาทศเสตทัศเสตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทมานาอภิกาุงพิกขูนางสมิติงวานาสัจเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโน นามนวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหาปวุธชาติมัขีลังโอขตินะมานาสวังทักเขมูขตาราังนาคังจันทังวะาสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสนังกุมาโร ติดโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสหัสสพรัมมาโลกานังมหาพรัมมาทิติทิทัตติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมามารโยยสัสสัสิโสเทเสทะทะอิส,อสาราอาคูปัจเจก,กเวกะวะสะวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคา หาิโตปริวาริโตเตจะสับเพอภิกันเตสินเถสินเถเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันทหัสสะมันีิยังเอถะคันนะมะหะถะพันทะถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโว มุจจิตะโกจินางอิติตัถดมหาเสโนกันนะหะเสนางอะเปสัตยิปานินาอะละมาหัจ,จัดสลังกัต,ตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโโคธนันโตสัมวิชิโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุทโทอาสายังวเส ตันจะสัพพังอภินญายะวะวะัคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกววเตจะอาตับปะมะกะรุงสุตตวาพุทธสสะสาสนังวีตะลาเคหิ ปักกามุงเนสังโลมันปิอัญชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพายตีพายตีตายสัตส,สิโนมโมทันติสาหะสาหะภูเตหิสาวกสาวกาเตชเนสุตตาติ